เอาละครับหลังจากที่ประกอบเจ้าตัวสาวน้อย Carolina Mad Wolf กล่องนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ บอกได้เลยนะครับรู้สึกประทับใจมากๆเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งลายนะครับที่อยากแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับ กล่องนี้นะครับให้มาแบบค่อนข้างจุกๆในราคา 1,300 เลยนะครับเหลือเชื่อมากการประกอบตัวพลาสติกต่างๆ ของเล่นลูกเล่นต่างๆเนี่ยผมให้มาเยอะมากเกินราคาจริงๆนะครับผมต้องขอขอบคุณทางเพจปูดำมากๆเลยนะครับที่ส่งสินค้าตัวอย่างมาให้เราได้รีวิวกันก่อนนะครับผมใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปบวกหนึ่งได้เลยนะครับ หรือเข้าไปติดต่อสอบถามดูได้นะครับที่ทางเพจปูดำนะครับ ผมได้ทิ้งลิงก์แล้วก็ช่องทางการติดต่อนะครับ ไว้ที่ใต้ description นะครับ ใครสนใจก็เข้าไปดูกันได้นะครับ ทั้งตัวเพจปูดำนะครับ ทั้งตัว Shopee นะครับผมใครสนใจก็เข้าไปติดต่อสอบถามเข้าไปบวกหนึ่งได้ที่เพจปูดำได้เลยนะครับ มาหลังจากที่แกะกล่องส่องแผงดูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใน 1 กล่องเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะครับผมเราไปดูกันเลยนะครับ เอาละครับหลังจากที่ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสาวน้อย Mad Wolf ครับนี่คือทั้งหมดนะครับที่เหลือแล้วก็ทั้งหมดของชิ้นส่วนในกล่องนะครับผมก็จะได้สาวน้อยที่เป็นร่างเกราะ1เกราะนะครับผมแล้วก็สาวน้อยที่เป็นร่างเปลือย1ร่างนะครับผมแล้วก็มีอาวุธนะครับผมอาวุธหลากหลายนะครับมีเอฟเฟกต์เอามาให้เล่นด้วยนะครับมีมือเนี่ยให้มาหลายคู่มากๆเลยนะครับนี่ครับมือกำแบบใส่เกราะนะครับแล้วก็มือธรรมดาที่เป็นมนุษย์นะครับหลากหลายรูปแบบมีมาให้เล่นครับแล้วก็ใบหน้าครับใบหน้าที่เป็นสำเร็จรูปให้มาทั้งหมด5ใบหน้าครับแล้วก็ใบหน้าที่เอามาติด decal ได้อีกเบ็ดเสร็จแล้วประมาณ 17-18 ใบหน้านะครับ โหแล้วก็อาวุธส่วนที่เหลือนะครับเนี่ยแล้วก็ action base แล้วก็ผ้าคลุมนะครับผม ถือว่าได้มาแบบจุกๆเลยนะครับ ก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะครับใน 1 กล่องเนี่ยได้ของขนาดนี้นะครับในราคา 1,300 เนี่ยถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับแล้วงานก็ดีด้วยนะครับผมมาเรามาดูอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนั่นคือจุดขยับนะครับจุดขยับของสาวน้อยเนี่ยเขาก็จะไม่เหมือนกับ GUNPLA นะครับเขาจะอิสระมากกว่า GUNPLA นะครับเนื่องจากเขาเป็นตัวเหมือนมนุษย์นะครับการขยับต่างๆเนี่ยก็จะมีมากกว่าพวกหุ่นยนต์นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูจุดขยับต่างๆนะครับของตัวสาวน้อยที่ไม่ได้ใส่เกราะแล้วก็สาวน้อยที่ใส่เกราะนะครับสาวน้อยที่ใส่เกราะก็จะมีลูกเล่นเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับการเปิดเกราะอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เรามาดูอาวุธแล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆของสาวน้อยเพิ่มเติมกันนะครับมีอะไรบ้างน่าสนใจนะครับเราไปดูจุดขยับต่างๆกันนะครับเอาละครับมาดูในจุดที่น่าสนใจนะครับเป็นจุดขยับของสาวน้อยนะครับ ในร่างที่ไม่ใช่เกราะนะครับผม นี่ครับจุดขยับค่อนข้างหลากหลายนะครับในส่วนนี่ครับตรงกำไลคอเนี่ยบางทีก็น่ารำคาญนิดนึงนะ มันไม่มีอะไรล็อกตายตัวนะครับมันก็จะหมุนไปหมุนมาแบบนี้นะครับเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะ หงุดหงิดนิดนึงนะครับสำหรับจุดนี้นะครับท่อนบน แขนหัวไหล่แขนท่อนกลาง ข้อพับ แล้วก็ข้อมือนะครับ มือก็หมุนได้ขยับได้แบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นจุดเด่นของสาวน้อยนะครับ ในส่วนของหน้าอกก็เป็นอกช่วงบนแบบนี้นะครับ อกช่วงบน แล้วก็เอียงขวาเอียงซ้ายได้นะครับ หน้าหลังเอียงขวาเอียงซ้าย แล้วก็อกช่วงล่างนะครับ เวลาจัดท่ายากๆนะครับ ก็นี่ครับลูกเล่นคือเขาสามารถยืดขึ้นหดได้แบบนี้นะครับ นี่ก็จะทำให้การจัดท่าหลากหลายขึ้นนะครับ นี่เวลาเขาจัดท่ายืดหัวเข่าออกได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งลูกเล่นของสาวน้อยนะครับ ขาก็เตะได้รอบเลยนะครับ ผมจุดขยับนี่ครับบิดขาได้นะครับ แล้วก็พับเข่าได้แบบนี้นะครับ พับปลายเท้าได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของเท้าก็งอได้นะครับ บิดขึ้นลงแบบนี้ได้นะครับ งอขวางอซ้ายแบบนี้ได้นะครับ เห็นไหม ก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายเลยนะครับ จุดขยับของสาวน้อยนะครับ มาดูในส่วนของลูกเล่นกิมมิกนะครับ ที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ตัวสาวน้อยนี้ให้มาค่อนข้างเยอะจุกๆในราคา 1,300 เลยนะครับ ลูกเล่นแรกนั่นก็คือหูนี่ครับ หูนี่นะขยับได้นะครับ นี่ส่วนหัวไหล่นะครับ จุดที่2ก็สามารถดึงเข้าดึงออกได้แบบนี้นะครับ นี่เปิดได้ครับ นี่เปิดหัวไหล่เปิดเกาะหัวไหล่นะครับแล้วอีกจุดหนึ่งคือแขนนะครับ นี่ครับ นี่ ขอตินิดนึงนะครับกรงเล็บเนี่ยหลุดง่ายมากเลยนะครับ เอามือไปเกี่ยวไปโดนก็หลุดนะครับ บางนิ้วนะไม่ใช่ทุกนิ้วนะครับ ก็กาวได้ก็กาวไปเลยนะครับ นี่ลูกเล่นของเขานะครับ เปิด Open Hatch นะครับ ในส่วนของขาก็นี่ครับ พับเข้าพับออกได้นะครับ พับเข้าพับออกเพื่อที่จะโชว์แผงข้างในนะครับ นะครับ เปิดได้อย่างนี้นะครับหุบกลางออกได้นะครับ นี่แล้วก็ตัวนี้ก็สามารถปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ นี่ ในส่วนของหัวเข่าก็ดึงลงได้นะครับ นี่ ดึงลงง่ายๆนะครับ ในส่วนนี้ก็ขยับได้นะครับ ขวาซ้ายนะครับ ขึ้นบนเล็กน้อยนะครับ ส่วนนี้นะครับ แล้วก็เท้าขยับได้อย่างนี้นะครับ ขยับได้อย่างนี้นะครับ ขยับได้แล้วก็จัดท่าได้เยอะเลยนะครับ อิสระมาก ตรงแบ็คแพ็คนี้ก็สามารถขยับได้นะครับ นี่ ขึ้นลงขวาซ้ายปาดไปปาดมาหมุนได้นะครับ ขยับได้นะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งลูกเล่นนะครับ หางก็สามารถขยับได้หลายจุดเลยนะครับ เป็นอะไรที่สวยงามด้วยนะครับ จุดนี้ก็สามารถขยับได้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ยืดออกได้ครับ แล้วก็พับเข้าไปได้ครับ นี่ ยืดออกมาครับยืดออกมาครับง่ายๆครับแค่ดึงง่ายๆเลยนะครับไม่ฝืดไม่เหนียวอะไรเลยนะครับ นี่ดึงออกมาง่ายๆเลยนะครับนี่ฮะดึงออกมาง่ายๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ขยับได้นะครับเป็นกระดูกเลยนะครับนี่ขยับได้ครับ สรีระค่อนข้างที่จะสุดยอดเลยนะครับหุบเข้ายืดออกหุบเข้ายืดออกนะครับ หางก็จะมีประมาณนี้นะครับ มาดูในส่วนของ part อาวุธนะครับ part อาวุธก็จะมีลูกเล่นนะครับนี่ก็คือโล่นะครับ นี่พับเข้าพับออกนะครับแต่ลูกเล่นของเขาก็คือนี่ครับ ดึงออกได้นะครับสวยงามมาก อันนี้คือหอกนะนี่ เวลาใส่หอกก็ ดึงออกครับ นี่ฮะ ก็จะเป็นขวานยักษ์นะครับนี่ สวยเลยนะครับ อาวุธอีกหนึ่งอย่างนะครับนั่นคือ Berserk นะครับดาบยักษ์นะครับ ก็ไม่มีลูกเล่นอะไรนะแต่สวยดีนะครับ ใหญ่ดาบใหญ่ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็ขวานอันเล็กนะครับขวานอันเล็กก็เอามาติดกับเจ้าตัวแขนของ Mad Wolf ได้นะครับอีกอันก็เป็นขวานนะครับแล้วก็ใส่เอฟเฟกเข้าไปนะครับขวานที่สามารถเอามาเล่นเอฟเฟกได้นะครับ อีกอันนึงเป็นขวานยักษ์นะครับสวยมากครับแผงสีทองแล้วก็ตัวโฮโลแกรม ทำให้ดูเด่นดูสวยมากเลยครับ ในส่วนของปลายหอกครับถอดได้นะ แล้วมาใส่กับในตัวของหางนะครับ อาวุธทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับ มาดูในส่วนของผ้าคลุมนะครับนี่ ผ้าคลุมก็จะเป็นฮูดมาให้ด้วยนะครับแบบนี้ แล้วก็ สอดเข้ากับด้านหลัง แบบนี้นะครับ แล้วก็ เสียบเข้าด้านหลังได้เลยก็เสียบ มาดูในส่วนของใบหน้านะครับใบหน้าที่ทำสีมาจากโรงงานเลยนะครับก็จะให้มาทั้งหมด5ใบหน้าครับแล้วก็อีก1ใบหน้านั่นคือใบหน้าที่เอามาเล่นกับ black light นะครับสามารถส่อง black light แล้วมันจะสะท้อนแสงนะครับ แล้วก็ให้ใบหน้าที่เป็นชุดเกราะมาอีกนั่นคือใบหน้าที่เป็นหมาป่านะครับ แล้วก็หมาป่าโกรธนะครับนี่สามารถขยับได้ลูกเล่นนะครับขึ้นลงขึ้นลงนะครับ ก็ให้หัวมาถึง2หัวเลยนะครับแล้วก็ใบหน้าสำเร็จอีกนะครับนี่ครับก็ถือว่าให้มาเยอะนะครับ แล้วใบหน้าที่ต้องเอาไปติด decal อีกเยอะแยะมากมายเลยครับอีกประมาณ8อันนะครับทั้งหมดนี้ประมาณ17ใบหน้าเลยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มมากๆแล้วก็เยอะมากๆเล่นได้หลากหลายมากๆเลยนะครับมาดูในส่วนของมือนะครับให้มาทั้งหมด8คู่นะครับผมเป็นมือที่ใส่ชุดเกราะ2คู่นะครับนั่นก็คือกรงเล็บสวยเด่นมาก แล้วก็มือกำนะครับ มือถืออาวุธนะครับ มือชี้นะครับ มือแบบผายมือนะครับ มือกำหมัดนะครับ มือแบนะครับ แล้วก็มือชู2นิ้วนะครับ เอาละครับอีกหนึ่งอย่างนะคือ Action Base นะครับที่แถมมาให้ในกล่องนะครับในค่าย NUKE MATRIX เนี่ยก็จะมี Action Base ประมาณนี้เลยนะครับเหมือนกันหมดเลยนะครับอันนึงก็เอาไว้เสียบกับด้านหลังของเจ้าตัวหุ่น หรือเจ้าตัวสาวน้อยนะครับอีกอันนึงก็เอาไว้จับพวกอาวุธนะครับอย่างเช่นเจ้าตัวสาวน้อย Mad Wolf ตัวนี้ก็มีขวานยักษ์มาให้นะครับก็สามารถเอาไว้ค้ำขวานยักษ์อันนึงนะครับแล้วก็อันนึงก็เสียบที่ตัวหุ่นนะครับก็เป็น Action Base ของค่าย NUKE MATRIX นะครับที่ทำออกมาให้กับสินค้าทุกๆตัวทุกๆกล่องก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ นะครับน่าสนใจนะครับก็จุดขยับต่างๆก็หลากหลายมากครับเล่นจัดท่านี่คือสนุกเลยครับหลากหลายจริงๆเลยนะครับเรามาดูอีกหนึ่งอย่างนะครับที่น่าสนใจในกล่องสาวน้อย Carolina Mad Wolf กล่องนี้นะครับผมนั่นก็คือที่ผมชอบนะครับนั่นคือกิมมิคต่างๆนะครับการ Open Hatch ต่างๆแล้วเห็น Psycho Frame ข้างในนะครับเห็นแผงโฮโลแกรมมีแผงสีทองตัด layer เอฟเฟกต่างๆเอามาเล่นกับ decal ที่เรืองแสงได้เอฟเฟกก็เรืองแสงได้มีว่าคุมนู่นนั่นนี่เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับผมว่าสิ่งที่ผมชอบแบบมันมีอะไรบ้างมาให้ในกล่อง Mad Wolf กล่องนี้นะครับเอาละครับมาดูอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับสำหรับเจ้าตัว Mad Wolf นะครับแล้วก็ทางค่าย NUKE MATRIX ทำมาให้นั่นคือแผงสีทองครับ นี่แล้วก็แผงโฮโลแกรมนะครับนี่เห็นไหมครับ มันทำให้ตัวหุ่นดูเด่นขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะครับ ดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับแต่ตัดสีกันได้สวยมากเลยนะครับ แผงทองก็ดูเด่นนะ เนี่ยแล้วก็แผงโฮโลแกรมก็สวยนะครับ ชิ้นสีทองก็มีหลายจุดเลยนะครับ นี่ มีมาให้ทั้งตัวเลยนะครับส่วนนี้ก็มีนะครับแผงสีทองนะครับ นี่ก็แผงโฮโลแกรมนะครับ สวยเลยในส่วนของหางก็ให้มานะครับได้สีทองกับตัวโฮโลแกรมทั้งตัวเลยนะครับ นี่ฮะเล่นแสงวุบวับวุบวับนะครับ เอาละครับอีกหนึ่งลูกเล่นที่ NUKE MATRIX แถมมาให้ในกล่องสาวน้อยแคโรไลนานะครับนั่นก็คือเจ้าตัว decal นะครับที่สามารถเรืองแสงได้นะครับ เอามาเล่นกับตัวสาวน้อยนะครับ นี่ใบหน้าก็เรืองแสงได้นะครับ ตรงตาสีส้มนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวอาวุธที่ติดต่างๆนะครับเนี่ยเอฟเฟกต์อันนี้ก็เป็นเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์ตรงหัวไหล่นะครับ นี่ครับสวยเด่นมากเลยนะครับ decal เอามาเล่นได้นะครับ เป็นอะไรที่หลากหลายจริงๆนะครับ ค่ายนี้นะครับ เนี่ยเอฟเฟกต์ตรงอาวุธก็เรืองแสงได้นะครับ แล้วก็ใบหน้านี่ครับนี่ถือว่าสวยมากเลยนะครับ เป็นอะไรที่ให้มาคุ้มแบบจุกๆในราคา 1,300 นะครับ เป็นยังไงบ้างครับผมในราคานี้เนี่ยได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดจริงๆเลยนะครับ งานค่ายนี้นะครับ แล้วก็ลายนี้นะครับผมเป็นอีกหนึ่งค่ายที่อยากแนะนำจริง ๆ เลยนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ลองประกอบดูนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ลองสัมผัสดูนะครับ มาเรามาสรุปกันเลยดีกว่านะครับผมว่ากล่องนี้เนี่ยน่าสนใจยังไงนะครับ อย่างแรกที่ผมชอบนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวพลาสติกที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็ตัว detail ต่างๆเนี่ยดีครับร่องเรื่องชัดเจน ตัดเส้นสนุกครับ ตัดเส้นชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัวหุ่นเนี่ยมีการแยก layer มีแผงโฮโลแกรม แผงสีทอง มีเอฟเฟกต์มี decal ที่เล่นกับตัว backlight ได้นะครับ แล้วก็การจัดท่าจุดขยับต่างๆ นี่ก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายมากเลยนะครับ แถมที่สำคัญนะครับ 1 กล่องนี้ได้ถึง 2 ตัวเอามายืนโชว์แบบนี้ได้เลยนะครับ 1 กล่องได้ 2 ตัว 1,300 ถือว่าคุ้มมากๆกับกล่องนี้นะครับ แล้วก็ยังมีลูกเล่นต่างๆ ของแถม Action Base ต่างๆนะครับ ให้มาครบจบที่กล่องนี้เลยนะครับผม ข้อสังเกตนิดนึงนะครับผมสำหรับกล่องนี้นะครับนั่นก็คือชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆเนี่ยคนที่นิ้วใหญ่เนี่ยประกอบลำบากอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อสังเกตแล้วกันนะครับผม อีกอย่างหนึ่งนั่นคือเจ้าตัวกรงเล็บนะครับ ผมจัดท่ามากๆอ่ะมือมันไปเกี่ยวไปเกี่ยวมา มันก็เลยทำให้หลุดบ่อยนะครับ หลุดง่ายนะครับ ข้อสังเกตก็จะมีเพียงเท่านี้เองครับ ที่เหลืออย่างอื่นนี่ผมก็ไม่รู้จะติอะไรนะครับ เพราะการประกอบอะไรมันก็ราบรื่นดีนะครับ มือใหม่บอกเลยนะครับ แนะนำเลยนะครับ ประกอบง่ายสบายมือครับ แล้วก็ได้มาแบบคุ้มๆแบบนี้เลยนะครับผมอ่ะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ เพื่อนๆคนไหนคิดเห็นอย่างไร หรืออยากสอบถามยังไงก็สามารถเข้ามาพูดกันที่ใต้ description นี้ได้นะครับผม ใครที่สนใจนะครับผมก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจปูดำได้เลยนะครับ เพจปูดำเขาก็เปิด pre-order ต่างๆนะเป็น Plastic Model เป็นแบบงานสำเร็จงานประกอบเกตเตอร์สาวน้อย GUNPLA ต่างๆนะครับก็สามารถเข้าไปดูได้เข้าไปสอบถามได้นะครับ พี่ๆเขาใจดีมากๆเลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับก็เข้าไปดูกันได้เลยนะครับ ต้องขอบคุณเพจปูดำมากๆเลยนะครับ ที่ส่งมาให้ทางช่อง GUNPLA CREATOR ของเราได้รีวิวนะครับ ขอบคุณนะครับ เอาละครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่อง GUNPLA CREATOR ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนต่างๆ จากช่อง GUNPLA CREATOR นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากในการติดตามรับชมกันจนจบ คลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามกันดูนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย